นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเหมือนเดิมเลยนะคะลูก วันนี้นะคะเราจะได้เรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ในหนังสือภาษาไทยวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะลูกนะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่โพสพนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราก็จะได้เรียนกันในเรื่องของการสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านนะคะ การบอกข้อคิดที่ได้จากการอ่าน แล้วก็เราจะสามารถอธิบายคุณค่าของเรื่องที่อ่านได้นะคะอ่า ทุกคนรู้จักแม่โพสพไหมคะอ่ามีใครรู้จักอ่าแม่โพสพบ้างลูกอ่าบางคนบอกว่าหนูรู้จักค่ะหนูรู้จักครับใช่ไหมคะ รู้จักสิคนนี้เขาบอกว่ารู้จักสิแม่โพสพคือเทพธิดาแห่งข้าวแม่ของฉันเคยบอกไว้นะคะคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยเล่าเกี่ยวกับตำนานของแม่โพสพให้เด็กๆได้ฟังแล้วนะคะหรือบางคนอ่าอาจจะเป็นคุณตาคุณยายเล่าให้ฟังนะคะเหมือนกับคนนี้เนี่ยบอกว่าตาและยายของฉันก็เล่าให้ฟังเหมือนกันแล้วยังเล่าเรื่องพิธีทำขวัญข้าวให้ฉันฟังด้วยนะเป็นพิธีกรรมที่น่าสนใจมากเลยนะคะคนนี้บอกอ่าทีนี้นะคะเราจะไปดูนะคะว่าตำนานเกี่ยวกับข้าวเนี่ยมีตำนานอะไรบ้างนะคะ ตำนานแรกนะคะตำนานเกี่ยวกับข้าวนะคะก็จะเป็นตำนานแม่โพสพนะคะซึ่งตำนานแม่โพสพก็จะเป็นตำนานที่เกี่ยวกับข้าวนั่นเองส่วนตำนานที่สองนะคะจะเป็นตำนานเมล็ดข้าวนะคะเกี่ยวกับพระเจ้าวิรูปักษ์นะคะซึ่งพระเจ้าวิรูปักษ์เนี่ยก็จะเป็นพระราชาหรือว่าเป็นพระราชาของเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ที่มานะคะเราได้ข้อมูลมาจากเรียบเรียงข้อมูลจากเรื่องแกะรอยแม่โพสพนะคะเด็กๆสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเรื่องนี้ได้เลยนะคะลูกนะผู้เขียนนะคะวรรณานาวิกมูล ทีนี้นะคะเราจะมาดูว่าตัวละครในตำนานแม่โพสพเนี่ยมีใครบ้างคนแรกเลยนะคะคือแม่โพสพนะคะแม่โพสพเนี่ยเดิมเป็นเทพธิดาอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะภายหลังเนี่ยภายหลังนะคะเทพธิดาหรือว่าแม่โพสพของเราเนี่ย ภายหลังเนี่ยกลายเป็นเทพธิดาแห่งข้าวนะคะซึ่งร่างกายของเทพธิดาแห่งข้าวเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะลูกนะ ตัวละครที่สำคัญอีกตัวละครหนึ่งนะคะก็คือฤาษีตาไฟนะคะฤาษีตาไฟเนี่ยเป็นฤาษีที่มีอำนาจจิตสูงนะคะ สามารถบันดาลให้สิ่งหนึ่งกลายเป็นอีกสิ่งสิ่งหนึ่งได้เลยนะคะ ซึ่งฤาษีตาไฟเนี่ยเด็กๆเห็นตาไหมลูกอ่าตาของฤาษีตรงนี้นะคะนี่ดวงตาที่สามอ่าฤาษีตาไฟเนี่ยจะมีตาที่สามนะคะ ซึ่งถ้าหากลืมตาที่สามก็จะมีไฟออกมาจากตา สามารถสังหารศัตรูหรือผู้ที่มองดูได้เลยทันทีเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดู
เทพธิดาองค์หนึ่งที่อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อ่า อ่า ทีนี้นะคะเราจะ เราจะมาดูกันนะคะว่าตำนานแม่โพสพเนี่ยมีเนื้อเรื่องเป็นมายังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะลูกนะ
เทพธิดาองค์หนึ่งที่อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตั้งปณิธานว่า จะอุทิศร่างกายให้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์และสัตว์ จึงไปขอพรจากพระอินทร์ ครั้นได้รับพรแล้วก็จุติมาเกิดในโลกมนุษย์เป็นหญิงรูปงาม นางเข้าไปไหว้ขอพรจากฤาษีตาไฟ ขณะนั้นฤาษีกำลังจะเข้าฌาน เมื่อได้ยินเสียงผิดสังเกตจึงลืมตาดู อำนาจสายตาที่ร้อนแรงทำให้หญิงรูปงามไหม้จนเหลือแต่กระดูก ฤาษีสงสัยว่าเจ้าของกระดูกประสงค์อะไรที่เข้ามากราบไหว้ จึงหยิบน้ำเต้าแก้วบรรจุน้ำมนต์วิเศษ ประพรมลงไปที่กองกระดูก ชั่วพริบตาก็ปรากฏร่างหญิงสาวอยู่ตรงหน้า ฤาษีได้ทราบจากคำบอกกล่าวของนางว่า นางต้องการอุทิศร่างกายให้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์และสัตว์ ทั้งต้องการให้ร่างกายมีกลิ่นหอม ฤาษีจึงบันดาลให้ร่างกายนางเป็นเมล็ดข้าว ขนาดใหญ่เท่าลูกมะพร้าว มีกลิ่นหอมชวนรับประทาน ให้ชื่อนางผู้นี้ว่าโพสพ เป็นเทพธิดาแห่งข้าว
อ่าเป็นไงกันบ้างลูกตำนานแม่โพสพใช่ไหมคะเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะแห่งข้าวนั่นเอง ทีนี้นะคะเรามารู้จักกับอ่าตัวละครของตำนานเมล็ดข้าวนะคะนั่นก็คือพระเจ้าวิรูปักษ์นะคะอ่าพระเจ้าวิรูปักษ์เนี่ยเป็นกษัตริย์นะคะลูกแล้วก็ดูแลปกครองเมืองเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะพระเจ้าวิรูปักษ์เป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะเอาใจใส่ประชาชนเป็นอย่างดีเลย ทีนี้นะคะเรามาดู
สมัยหนึ่งนานมาแล้ว
อ่าทีนี้นะคะเรามาดูตำนาน เกี่ยวกับ อ่าตำนานเมล็ดข้าวกันนะคะว่าจะมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะคะ
สมัยหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่งพระนามว่าพระเจ้าวิรูปักษ์ พระองค์ทรงปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินด้วยความเมตตา วันหนึ่งได้มีข้าวทิพย์เมล็ดใหญ่เท่าดุมเกวียน ตกจากสวรรค์ลงมาในพระราชอุทยานของพระเจ้าวิรูปักษ์พอดี พวกมหาดเล็กที่รักษาอุทยานเห็นเป็นของแปลก ไม่เคยพบเห็นมาก่อน เพราะในครั้งนั้นมนุษย์ยังไม่รู้จักข้าว กินแต่ถั่วแต่งา มหาดเล็กคนหนึ่งนำเมล็ดข้าวขึ้นถวายพระเจ้าวิรูปักษ์ พระองค์ถามว่าได้มาจากไหน มหาดเล็กก็กราบทูลว่าได้มาจากอุทยาน พระองค์จึงสั่งให้มหาดเล็กนำกลับไปคืนไว้ที่เดิม ต่อมาเมล็ดข้าวก็เริ่มแตกเป็นกอสูงใหญ่ และตั้งท้องออกรวงตามลำดับ มีเมล็ดยาวถึงห้ากำมือกว่า จะหาเมล็ดลีบก็ไม่มี ล้วนแต่มีเมล็ดอันเต็มสมบูรณ์ทั้งสิ้น สีนั้นเล่าก็ขาวบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอมเหมือนน้ำนม เมื่อทอดพระเนตรต้นข้าวเหล่านั้น พระเจ้าวิรูปักษ์จึงโปรดให้ประชาชนทำยุ้งฉางไว้ใส่ข้าวสำหรับหุงกิน
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะลูกอ่าตำนานเมล็ดข้าวเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูเกร็ดความรู้กันนะคะ เกี่ยวกับประเพณีทำขวัญข้าวนะคะ ประเพณีทำขวัญข้าวนะคะ เป็นประเพณีที่ศพเนี่ยจะสถิตอยู่ในข้าว เมื่อแม่โพสพได้รับเครื่องสังเวยเนี่ยข้าวก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งการทำขวัญข้าวนะคะ เราจะอดีตเนี่ยจะทำขวัญข้าวอยู่สี่ครั้งด้วยกันนะคะลูก แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะทำขวัญข้าวแค่สองครั้งเลยนะคะ ซึ่งการทำขวัญข้าวเนี่ยก็จะมีวิธีการอยู่สี่ข้าวเริ่มตั้งท้องอ่าก็จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ขนข้าวเข้ายุ้งฉางแล้วนะคะ สำหรับสิ่งที่ได้จากเรื่องแม่โพสพนะคะ อย่างแรกเลยนะคะลูก เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำนานเกี่ยวกับข้าวนะคะ อย่างที่สองคือทำความเข้าใจประเพณีทำขวัญข้าวนะคะ แล้วก็เราก็จะได้การรู้จักทำความกับตำนาน แล้วก็ได้รับความรู้มากมายเลยเนาะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอูก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ